อ่านะครับก็เป็นอันยืนยันได้ว่าขบวนรถของ ว่ากันว่าขบวนรถของทักษิณชินวัตรออกจาก
ครับ
โรงจอดเครื่องบินเอ็มเจ็ด
ครับ
แล้วแต่เดี๋ยวจะพยายามหาภาพที่เห็นหน้าผู้โดยสารมาให้ว่ามีใครบ้าง
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมเราบอกว่ายังไม่เห็นหน้าผู้โดยสารเลยแต่คิดว่ามาแล้ว
ครับ
ภารกิจของคุณทักษิณหนึ่ง
ครับ
เอาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้าน
ครับ
สองประคองลูกก็ตกเก้าอี้ไปแล้วนี่จะช่วยอะไรลูกอีกอะ
อ่ะตกแต่อย่าลืมนะมันมีคดงคดีที่จะตามมานะ อีกหลายคดี
อ๋ออาญาจะต้องโดนต่อป่ะ
อ่ะถูกต้อง ใช่
คือ
หลายคดีนะ ที่ร้องผ่านปปชที่ไปร้องผ่านตำรวจ
แล้วคุณทักษิณอ่ยู่จะช่วยอะไรได้เอาผมถามแบบนี้ก็แล้วกันตรงๆเลย
ตางๆโดยตรง การที่มีอำนาจรัฐหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายได้ มันสามารถทำให้กระบวนการเนี่ยยืดเยื้ออะไรไปได้ แล้วมันสามารถระหว่าง ทางตรงนั้นเนี่ย มันจะแก้สถานการณ์ได้ โดยเฉพาะถ้ามีอำนาจรัฐเนี่ย มันสามารถที่จะไปสู่กฎหมายไม่เรื่องอภัยโทษไม่เรื่องนิรโทษ องค์รวมอะไรต่างๆ ผสมปนเปไปได้หมด มันได้หลายอย่าง
การต้องมีอำนาจรัฐเพื่อจะได้ให้หนักเป็นเบา
สำคัญมาก ใช่
ทุเลาหาย
ใช่
ก็ต้องล้มรัฐบาลคุณอนุทินให้ได้
ถูกต้อง
ต้องล้มคุณอนุทินให้ได้
ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้มันก็ไปตรงความมุ่งหมายแล้วล่ะ เพราะจริงๆเนี่ยพรรคที่พร้อมการเลือกตั้งคือพรรคน้ำเงินกับพรรคสีส้ม แต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมว่า เฮ้ย ถึงแม้เลือกตั้งจะเป็นรองไง แต่ต้องล้ม
แล้วเขาจะล้มแบบไหนผมผมผมอ้าว
รัฐบาล ไปให้ได้ ครับ
คุณชัยเกษมไม่ได้รับการยอมรับ
ครับ ครับ
อาจจะด้วยเรื่องเขมร
ครับ
แพทองธารถูกชี้แบบ
ครับ ครับ
วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคือจบเลย
ครับ ครับ
เพื่อไทยแทบไม่เหลืออะไรในมือแล้วทักษิณจะใช้อะไรมาล้มคุณอนุทิน
ก็นี่ใช้ไอ้ความสะดุดเท้าตัวเองของพรรคสีน้ำเงินไงที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าตั้งบุคคลที่เป็นตำหนิและมีอาการสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะทำให้เกิดการฝ่าฝืนละเมิดจริยธรรมร้ายแรง ไอ้นั่นล่ะ จะทำให้สะดุดเท้าตัวเอง
มันมีสามชื่อ
ใช่ครับ
มันมีสามชื่อตั้งแต่ รัฐบาลก่อน
ครับ
จนมารัฐบาลนี้
ครับ
ชื่อแรกพิชิตชื่นบาน
ครับ
ทำเศรษฐาทวีสินตกเก้าอี้
ใช่ครับ เรียบร้อยเลย ใช่
ทั้งทั้งที่นี่นี่เป็นเรื่องหลายปีแล้วนะ
ใช่ครับ
ส่วนอีกสองชื่อคือ
ครับ
ธรรมนัสพรหมเผ่า
ใช่ครับ
และชาดาไทยเศรษฐ์
ครับ
มีเหลือชื่อเดียวที่ยังพัวพันกับรัฐบาลคุณอนุทิน
ครับ ครับ
ชื่อนี้เหรอครับ
ครับ ใช่ แล้วจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีอีกก็ได้
คือสายล่อฟ้าคือคนนี้ก่อน
เออ มันมีสายล่อฟ้าอยู่ มันมีความหมิ่นเหม่อยู่
เพื่อไทยเอาแน่
ฉะนั้นเนี่ยเขามองดูเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วถ้าเอานะ พรรคส้มก็จะเอาด้วย
แล้วเรื่องที่ร้อง เอ็ม โอ เอ ระหว่างเพื่อไทยกับ
ครับ
ไอ้ไม่ใช่ระหว่างประชาชนกับภูมิใจไทย
ครับ ครับ ครับ
นำไปสู่การครอบงำก้าวไก่นู่นนี่
ครับ ครับ
ยังยังเอาอยู่ไหม
ไอ้ตัวนี้ไม่เอาละ เพราะว่าเสียงจากนักกฎหมาย แล้วก็สะท้อนจริงๆเนี่ยไอ้ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ เนี่ย มันคือการปฏิบัติของนักการเมืองทั่วไป ซึ่งในอดีตเรียกปฏิญญามั้งไง
คือถ้าเมื่อไหร่คุณร้องอันเนี้ย
ใช่ไหม อ่าเขาปฏิบัติอยู่แล้ว
ตัวคุณก็จะโดนด้วย
อ่าเพราะมันเป็นการปฏิบัติปกติเพียงแต่ว่าพอมีนะมันเท่ากับโปร่งใสขึ้นนะ
เออ อ่าเข้าใจ
เท่ากับดีกว่าด้วยนะ
คือเปิดเงื่อนไขให้ดูเออ
เออดีกว่าเพราะจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปดิวแบบนี้อยู่แล้ว
ฮะ
มันก็ไปดิวลักษณะเนี้ยเพียงแต่เมื่อก่อนเรียกสัญญาประชาคมปฏิญญาอ่าแล้วปรับ <laughs> เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ เอ แต่ว่าตรงนี้อย่าลืมสภาพบังคับทางกฎหมายมันไม่มีแต่มันเหมือนลักษณะการ
อืม
ตกลงปรงใจที่จะมาร่วมรัฐบาลกัน
ฮะ
ดังนั้นตรงนี้ไม่เป็นปัญหาเชื่อมั่นว่าไอ้ที่พรรคเพื่อไทยจะเดินเกมอันนี้นะอันนี้พี่ว่าไม่ไปต่อเพราะว่าพอฟังจากนักกฎหมายแล้วเท่ากับเสียของเลยเพราะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ครั้งเดียวคราวนี้นะไม่งั้นต้องไปปีหน้า
อืมอืม
อันนี้ไม่งั้นเสียของเลยเชื่อว่าอันเนี้ยไม่ไปต่อใช่ครับ
เท่ากับตอนนี้หอกดาบทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จ่อไว้ที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าตามชื่อแล้วยังไม่มีใครเลย
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าถ้าตั้งร้อยเอกธรรมนัส
ครับ
ตกเก้าอี้ไหมคุณอนุทินตกเก้าอี้ไหม
เรียกว่ามีโอกาสสูงเลย
เพราะแพทองธารยังไม่กล้าตั้งเลย
ใช่มีโอกาสสูงเลยแล้วเมื่อก่อนตอนนั้นเนี่ยคล้ายๆว่าอ่ะมันยื่น ปั้ง เอาละอาจจะไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะท่านนายกไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะแต่คุณธรรมนัสอาจจะต้องหยุดอย่างเงี้ยนะ แต่อย่าลืมนะแต่ถ้าผลออกมาเนี่ยมีผลเนี่ย ว่าธรรมนัสผิดจริงนะแล้วมันก็จะไปโยงให้นายก
เออเออเออ
ละเมิดจริยธรรมใช่ไหมอันเนี้ยนายกซวยไปด้วยเลยนะ
ก็เทียบเคียงกับกรณีเศรษฐา
นายกก็จะโดนข้อหาแบบ ท่านเศรษฐากับคุณอิงเลย
ขาดจริยธรรม เพราะเข้าใจว่าเป้ามาทางนี้จริงๆนะครับอ่า
ก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรมาหากินเล่นการเมืองต่อเลยเหมือนกัน
เพราะมีข่าวออกมาว่าพรรคเพื่อไทยแจ้งไปทางคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาว่า
ครับ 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 ครับ
ไอ้เรื่องที่ เอ็ม โอ เอ สองพรรคขอดึงกลับมา
ครับ ใช่ครับ
ดึงกลับมาแล้ว
ใช่ครับ
เขาไปทางนั้นแน่ๆเอาแล้วคุณอนุทินจะแก้ยังไงเสแมวไม่ตั้งคุณธรรมนัสได้หรอ
ครับ ณ ณตอนนี้ จะสังเกตไหมจะที่จริงเนี่ยเขาก็เปิดนะใช้เปิดเผย ว่าไอ้ตรงไหนแน่นอนเปิดเผยเปิดเผยเปิดเผยเพราะอะไรป่ะเพราะคุณอนุทินเนี่ยเขาต้องการดูปฏิกิริยาสังคมเหมือนกัน จริงๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีได้ดีเพราะโควต้าของพรรคส้มเนี่ยตั้งสิบกว่าเก้าอี้ เขาสามารถเอาคนนอกที่มีประสิทธิภาพ มีภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ดีเนี่ยที่จะทำให้รัฐบาลดูดีได้ เอาจัดไปครึ่งหนึ่งเลยหรือจะจัดเกือบเต็มก็ได้แล้วเหลืออีกนิดหน่อยก็มาเป็นโควต้าที่ไปแบ่งกันกับไอ้พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นอยู่ ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะพยายามเปิดชื่อเพื่อดูปฏิกิริยาของสังคมด้วย เฮ้ยถ้าเกิดมีปัญหาแล้วพรรคร่วมยังมาดื้อนะต้องชื่อนี้ต้องชื่อนี้ แต่อย่าลืมนะมันยังมีกระบวนการตรวจสอบ จากสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีกฤษฎีกา เกี่ยวกับข้องกับคุณสมบัติของตัวรัฐมนตรี อันนี้ไอ้คนที่เป็นเฉาโฉขึ้นมาเนี่ยเขาส่งไป ถ้าเกิดสำนักเลขาครม.เขา ส่งไปหน่วยที่เกี่ยวข้องต่างๆแล้วมีข้อติติงมาหรือข้อชี้มาว่าอันนี้ล่อแหลม นะครับหรือว่าไม่ล่อแหลมหรือว่าถ้าตั้งคนนี้ รัฐบาลมีอันเป็นไปแน่อ้าวคุณอนุทินก็มีเหตุมีผลอันนี้ได้เฮ้ย ทำให้แล้วนะแต่มันไปติด กติกาอันนี้
คือคู่หูเนทินเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็อาจจะใช้วิธีการที่ว่า
ครับ
รับปากมาแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าคุณตั้งผม
เออ
ผมจะมาช่วยคุณ
ใช่ครับ
ก็ยื่นยื่นชื่อไปทั้งหมดเลย
อ่านั่นแหละตามนั้น
คือเมื่อกี้เสแมวบอกจริงๆเขาควรจะตั้งคนนอกเขาตั้งห้าคน
ครับอ่า
แต่สามสิบห้าบวกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ภูมิใจไทยเอามาครึ่งหนึ่งสิบเจ็ดแต่เขาแบ่งไปคนนอกห้าที่เหลืออยู่ในพรรคเขาสิบสอง
ครับ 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 ครับ
อีกสิบเจ็ดนี่เขายกให้ไปหมดเลยนะ
ใช่
อีกพรรคเล็กพรรคน้อยกระจิบกระจอกเอาไปหมดเลย
ใช่ เออ
ไม่มีคนนอกนะไอ้สิบเจ็ดนั้นน่ะ
เออ ใช่ถูกเห็นไหมเขาก็บอกอ่ะแต่พอมันเกิดปัญหานี้มาเขาจะแก้ได้เฮ้ยชื่อนี้สุ่มเสี่ยง ถ้าอย่างนั้นคุณไปเปลี่ยน
คือโยนให้
ตัวบุคคลมา
โยนให้เป็นหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
อ่าถูกต้อง ใช่ไหมแต่อ่า
เป็นคนบอกว่า ชื่อนี้ไม่ผ่านค่ะ
เออถ้าเปลี่ยนตัวมาไม่เปลี่ยนตัวมาไม่ได้ขัดข้องแล้วดีไม่ดีเปลี่ยนตัวมาอาจจะแถมอีกเก้าอี้ให้ก็ได้
แล้วคิดว่าผู้กองจะยอมไหมสมมุติสมมุติ
ถ้ามันเป็นเรื่องของส่วนราชการ แนะนำติติงมาเนี่ยเฮ้ยเขาก็ไม่กล้าเสี่ยง เพราะนายกบอกมันก็พังไว้ด้วยกันหมดแล้วยังไง
ไม่งั้นก็ยังไม่ได้เริ่มครม.
เออไม่ต้อง
เลยก็พังตั้งแต่วันแรกเลย
ว่าพังด้วยกันวันแรกเลยแล้วถ้าเกิดโชคร้ายนะศาลรัฐธรรมนูญเกิดรับนะแล้วบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันทั้งคู่นะอ้าว อันนี้ยิ่งอาการหนักเลย
คือคุณธรรมนัสเองก็ต้องก็คือผมถามนิดนึงการที่คุณธรรมนัสเนี่ยไปจากจากเพื่อไทยเป็นคนแรกเลยนะ
เออ ใช่ เออนั่นแหละครับใช่
คุณทักษิณแค้นไหม
แค้นมากไม่ใช่แค้นไหม
อะไรนะไว้ใจคนผิดใช่ไหมใช่ไหมที่ไปพูดกับวงคุณฉลาดขามช่วงอ่ะ
เออนั่นแหละครับใช่ ใช่ครับถูกต้อง
อันนี้จริงไหมพูดจริงไหม
อันเนี้ยเชื่อว่าจริง และที่โกรธหนักที่สุดก็คือประเด็นเนี้ย
ตีออกเลย
เออนั่นแหละ
เพราะว่าการออกมาของกล้าทำจะยี่สิบสี่หรือสามสิบเอ็ดก็ตามไม่ต้องมีเสียเฮงมาด้วยนะตอนแรกอ่ะก็ตายแล้วรัฐบาลเพื่อไทยตายแล้ว
ครับ ใช่ถูกต้องใช่ ตายแล้วถูกใช่ถูกต้อง
อ้าวแล้วไม่โกรธพรรคอื่นเหรอรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกก็มายกให้ตั้งสามสิบสาม
อ้าวก็จะไปโกรธได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมเพราะพวกนั้นก็ถือว่า อ้าวเขาก็มีเสรี
เอาเข้าใจ
ภาพต่างๆเออใช่ไหม
จะไปโกรธคุณธรรมนัสคนเดียวได้ไง รวมไทยสร้างชาติก็ก็แหกมติมาเออเอ้ยไม่ใช่แหกเขาฟรีโหวต
ใช่ไหม อ้าวเขาก็บอกว่าเพราะเขาบอกนี่มาเนี่ยไอ้รัฐบาลมันก็เจ๊งอยู่แล้ว
คือคุณธรรมนัสมามันเจ๊งทันที
เออมันเจ๊งอยู่แล้ว
ที่เหลือมันติดสอยห้อยตามมาหมด
เออเท่านั้นเองใช่
เอาอย่างนั้นคุณท็อปก็ต้องเป็นลูกรักเลยนะ
ใช่ แล้วรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไหมเขาก็มีสองขาใช่ไหมขาหนึ่งจากมาจากคุณเฮงเขาก็มาเต็มๆ
อืม อ่า
อีกนั่นมาทีหลังดีกว่าไม่มา ตามมาทีหลัง
อ่าอ่า
อ่าแต่ก็ทำให้เกือบเต็มพรรค
เอาเอาเอาเรามีภาพสดๆใครที่ยังคาใจว่าเครื่องเปล่าหรือเปล่า
อ่าดี อืม
คุณประเทืองมรชัยภูมิที่เป็นแม่ครัวไปแล้วจะกลับจริงไหม
ครับ
อ้าวดูครับ เอาดูดูดูเสแมวเราดูพร้อมกันนะเขาบอกว่าเป็นภาพที่ทักษิณเดินออกมา
ครับ
ใช่หรือเปล่าพี่ปูอ่ะลองดูหน่อยอ่ะเสแมวเราคุยกันต่อ
ครับ
อ่า ทึบทึบโอ้โหเต็มเต็มจอไม่ต้องไม่ต้องสืบเลย
เห็นไหม
เอ้ยดูหน้าตาสดชื่นแจ่มใสด้วยนะ
ใช่ครับอืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยคนเปิดประตูนี่ใคร อ๋อคงเป็นกาดทีมกาดนะ
ใช่ครับ
อ่ะจบนะครับอันนี้เข้าใจรู้กันดีแล้วนะครับเรียบร้อย
ครับ
ไม่เหลืออะไรคาใจอีกแล้วคุณผู้ชม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอนุทินณขณะนี้
ครับ ครับ
โอ้โหกี่แรงกี่แรงบีบแล้วเนี่ย
ใช่ ต้อง ระมัดระวังเลยไง เพราะทำไมระวังเนี่ยเขาลุกแน่ ใช่ไหมแล้วลุกเนี่ยนะมันเข้าทางพรรคส้มเลยนะ
เสียแนว
เพราะพรรคส้มเนี่ยพึงประสงค์การยุบ สภาเร็วที่สุดอยู่แล้ว
ตก
แล้วพอยุบพรรคส้มไม่ได้ผิดกติกานะก็บอกว่าคุณสะดุดเท้าตัวเองบอกพรรคสีน้ำเงินสะดุดเท้าตัวเองอีกก็ผมบอกแล้วผมยกให้คุณเป็น ผมยกให้คุณเป็นเพียงแต่คุณอย่าไปสะดุดนะถ้าคุณไม่สะดุดเท้าคุณก็สี่เดือนยังไงคุณก็ต้องยุบนะไม่งั้นผมเล่นงานแน่แต่อันเนี้ยถ้ามาก่อนการเนี่ยถือว่าโทษไม่ได้พรรคส้มกลับจะเป็นแต้มต่อพรรคสีน้ำเงินเนี่ยการจะใส่โอกาสสี่เดือนเพื่อเป็นแต้มต่ออ้าวกลายเป็นเสียแต้มต่อเลย
นี่ผมชักเชื่อแล้วนะว่าอาจจะมีโทรศัพท์
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรสายเฉพาะอยู่ที่ดูไบอะเฮ้ยตี
ครับ
เดี๋ยวอ้วกกลับเว้ย
ครับ
รับรอง
อ่า
ยุบก่อนสี่เดือนมึงมาอยู่กับกูไหมอะไรอย่างนี้ไหมขอโทษเราเราเราไม่รู้จริงๆ
อะไรยังไงการดิวแบบเนี้ย เราเชื่อมั่นเลยจะต้องมีการดิวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไอ้การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย ในประวัติศาสตร์ต่างประเทศก็มีไม่ได้ว่าไม่มีนะแต่ก็ไม่เคยอยู่ยาวเหมือนกัน
มีมี อ๋อมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
เออแล้วมันก็จบลงตามทฤษฎีอ่ะมันอยู่ไม่ได้ เพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ไปสะดุดเท้าตัวเองก็อยู่ได้ระดับหนึ่งจริงๆมันก็น้อยอยู่แล้วนะไอ้สี่เดือนแต่ถ้าคุณสะดุดเท้าเนี่ยเฮ้ยเดือนเดียวก็ไปได้เลยนะ มันล่อแหลมมาก แล้วจริงๆเนี่ยพรรคส้มเขาเข้าทางเขาเลยนี่เพราะเขาพึงประสงค์ให้การยุบสภาเร็วแล้วเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ความผิดเขานะคุณดันไปตั้งคน ไอ้ไม่เข้าท่าขึ้นมาเองดีกว่า
อ่ะแต่พรรคส้มเองก็ไม่ได้สะอาดสะเอิดอะไรนะครับคุณผู้ชมนี่มีข่าวอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ นั่นแหละครับ
ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็ววันนี้
ครับ ครับ ครับ
ถูกศาลตัดสินจำคุกคดีหนึ่งหนึ่งสอง สองปีแปดเดือนไม่รอลงอาญานี่โอ้โหปั่นกันใหญ่ว่าโอ้ยเป็นสสสมศักดิ์ศรีเปล่าเขาทำผิดคดีหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำหน้าที่สสนะครับไอ้อย่างเงี้ยพรรคส้มก็กลัวเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ กลัวดิเพราะวันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ประกันในวันนี้นะ
ติดคุกเลย
ติดคุกคืนเดียวก็เท่ากับ
สิ้นสมาชิกภาพ
สิ้นสมาชิกภาพไปส่วนจะไม่ได้ประกันทีหลังก็เท่านั้นนะเพราะมันคือได้ประกันแต่สิ้นสภาพสส
เอางี้เอางี้
ครับ
สี่
ครับ
สี่กันยา
ครับ
ต้องไปดูไบ
ครับ
แปดกันยา
ครับ
มินหนึ่งหนึ่งสองติดคุกแล้ว
ครับ
แล้วยังมีคิวเข้าอีกอย่างไอซ์รัชนกอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ถึงเวลา เปลี่ยนเกมใหม่ไหมจัดระเบียบกันใหม่ไหมเสแมว
ทุกอย่างมันมีโอกาสทั้งนั้นนะเพราะว่าพรรคส้มมันมีโอกาสถูกจองกฐินองค์หมู่ไง
ไอ้
ยี่ห้าคนไอ้สี่สี่คนใช่ไหม
องค์ แต่นี่ลูกย่อยด้วยนะเออ
เออเห็นไหมเออเห็นไหมต่างๆเนี่ยแล้วเราจะดูเลยดูจากปฏิกิริยาตัวเลขเนี่ยจริงๆพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเขาเตรียมการทุกรูปแบบไปนะ เพราะเขายังยืนยันในตัวเลขที่ว่าไอ้ร้อยสี่สิบกว่าบวกกับพรรคส้มร้อยสี่สิบกว่าเป็นสองร้อยแปดสิบกว่าแต่สิ่งบอกเหตุที่เขาเตรียมการคือหรือเปล่า ก็คือตอนที่เลื่อนวาระที่จะยกมือนายกอ่ะจากวาระท้ายมาเป็นวาระต้นตัวเลขตอนนั้นออกมาเป็นสามร้อยสิบสาม
อืม
ทั้งๆจริงเขาควรจะมีแค่สองร้อยกว่าจริงไหม
สองร้อยแปดสิบเก้า
เออแต่ทำไมตัวเลขมันเป็นสามร้อยสิบ
อ่า ฮะฮะฮะ
แล้วพอไปยกยกมือโหวตนายกอ่ะพี่บอกเลยตัวเลขที่จะโหวตนายกอ่ะมันจะใกล้กับไอ้สามหนึ่งสามนั่นแหละ แล้วมันก็เป็นสามหนึ่งหนึ่ง
เอาละนะทีนี้
อ่า
เรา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 เห็นภาพทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับคำถามผมในที่จะทิ้งท้ายในช่วงที่สองนะ
อ่า ครับ ครับ
เกมไหลมาจนถึงตอนนี้
ครับ
เสแมวบอกว่าทักษิณมาเพื่อเอาคืนแล้วก็ปฏิบัติการเอาน้องกับปกป้องลูก
ครับ ครับ ครับ
ต้นทุนของทักษิณยังเหลืออีกเหรอครับสสไหลออกจากเพื่อไทยหรือหรือหรือมานี่เพื่อหยุดไหลก่อน
คือ ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้น แต่ขอให้ให้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยมันไป แล้วก็ไปสู้กันในสนามแต่ยังไงต้องมีพรรคการเมืองเกิดขึ้นคือจะใช้พรรคเพื่อไทยหรือ แปลงร่าง กลายเป็นสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาก็ได้
เอาอย่างนั้นแสดงว่าดิวเนี่ยหักกันไปหักกันมาสิให้ออกไปก่อน
ใช่ ใช่
ตั้งนายกได้เสร็จ
ใช่
เปลี่ยนใจหักกลับมาเพื่อจะล้มนายกอีก
ใช่
โอ้โห
คือแล้วเป็นดิวเนี่ยมันมีดิวข้ามไปข้ามมาไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ใช่ดิวระหว่างรัฐพันลึกกับดิวกับเพื่อไทยนะ
นี่เรา เรายืนอยู่บน
มันกลายเป็น <laughs> มีดิวอื่นเนี่ยนะที่ นะอ่าฉะนั้นจริงๆไอ้พรรคที่มันพร้อมเลือกตั้งพี่ยืนยันคือพรรคสีน้ำเงินกับพรรคส้มแต่ถ้าพรรคน้ำเงินเดินหมากนี้ไม่ดีนะแทนที่จะยิ้มอ่ะ กลายเป็นถูกดิสเครดิตไปด้วยกันเหมือนกันเพราะว่าตรงเนี้ยพอทักษิณกลับมาเนี่ยมีโอกาสแสดงนะ ผมถูก เพราะพูดง่ายๆถูกหักหลังอะ ถูก กลับมาพลิก ใช่ไหมถูกหลอกมาฆ่าเหมือนที่ท่านพูดใช่ไหมที่มีข่าวอะอ้าว เหมือนผมถูกหลอกมาฆ่า
ตอนนี้คุณอนุทินก็อาจจะคิดว่าผมถูกหลอกมาฆ่าเหมือนกันนะเอาเอาต่างคนต่างคิดได้หมดเลยนะ
จริงไหม ก็นี่ไง มันก็ทำให้ทุกคนว่าเฮ้ย ไปไปมามาถูกหลอกมาฆ่ากันทั้งหมดหรือเปล่า
ใคร ใครโดนหลอกมาฆ่ากันแน่อะไรเงี้ยเออ
ใช่ไหมแล้วเขาสามารถเอาบทไอ้ถูกหลอกมาฆ่าสร้างความเห็นใจกลับมาใหม่นะ ทำให้ภาพลักษณ์ของฝ่ายอนุรักษ์จะมีปัญหาแต่ฝากไอ้ที่ประชาธิปไตยมันจะ ฉะนั้นพรรคแดงกับพรรคส้มมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาในระดับหนึ่ง
เอาสิคือนี่กลายเป็นว่า
แต่ระดับหนึ่งที่มาแจมเนี่ยหมายความว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะ อ่านั่นแหละ
อ่าเข้าใจครับแต่กลายเป็นว่าผมเริ่มโยงแล้วนะ
ครับ
ตามตามที่เสมาคือจริงๆเราคุยกันก่อนเข้ารายการ
ครับ
เป็นการคุยกันที่งงมากจับต้นจนแบบและอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
จดหมายจากฮุนมาเน็ต
ครับ
ที่แสดงความยินดีกับคุณอนุทินแล้วคนก็บอกว่าโหมันเขียนแบบลึกลับซับซ้อนมากเฮ้ยอันนี้ท่าทางจะกลายเป็นทุกขลาภอีกแล้วหรือเปล่า
ครับ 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 ว่า อ่ะถูกต้อง
ฝังเข็มเอาไว้หรือเปล่า
อ่ะคือณตรงเนี้ยยังไงเนี่ยความดีของรัฐบาลชุดเนี้ยมันทำให้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยคลี่คลายไปได้
ไม่รู้คลี่คลายจริงป่ะ
นะครับอ่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องอื่นมาแทนไง
เออ
ใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยมาสะดุดเท้าตัวเองเรื่องง่ายๆนะแล้วสังเกตไหมไอ้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมันเหมือนจะเร็วคุณอนุทินจะบอกเลยเก้าสิบเก้าจุดอะไรสักเปอร์เซ็นต์นะ
เออเออ
พอวันรุ่งขึ้นเท่านั้นละ
เออสะดุด
เฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันหายเปอร์เซ็นต์มันหายเปอร์เซ็นต์มันหายอ่ะคนนอกเริ่มโผล่มากขึ้นโผล่มากขึ้นอ่ะไล่ข้างในเนี่ยก็ยังมีปัญหาเอารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยกับรัฐมนตรียุติธรรมอ่ะสารวนกันอยู่นั่นอ่ะอ้าวจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ย
เออ
ถ้ามันดีลกันแบบเบ็ดเสร็จตกลงแล้วนะมันง่ายจะตายสองกระทรวงเนี่ยโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันเป็นกระทรวงที่แบบแหมมันมีระเบียบวินัยมีขั้นตอนของมันอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ถ้ากำหนดคนมาชัดมันก็จบไม่ได้ยุ่งยากหรอก
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาเสแมว
ครับ
กับคุณผู้ชมพักตรงนี้นิดเดียวไปอยู่ดีกินดีสดๆกันกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมานะคุณผู้ชม จุดอุปสรรคจุด จุดที่น่าเสี่ยงของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวค่อยมานะครับอ่ะตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีกันครับ